เอาครับพี่น้องจะพาพี่น้องไปเบิงเปิ่นมหาสอน ฮวกกบ นะครับว่าเป็นจังไดครับสิได้หรือบ่ได้ ครับลมพัดแฮงมื้อนี้ ครับห้อยคนสอน เอาพักเบรกก่อนกินน้ำก่อน
พี่เตอร์จะมาดึงขาหนู
ผมไม่ผิดเด้อผมไม่ผิดเด้อ
ต่อไปไม่ไปเล่นกับ
ครอบอยากให้ครอบครัวได้กินเนาะ เอา
จะเอามาเป็นขออ่าง
มาเก็บละ ไปเก็บไปลูกไป
ยังเป็นขออ่าง
ตุ่มมึงก็เปียกเอเล็กไปนั่นตุ่มมึงนอนเอาติ
ว้าครับได้หอดป่าหอดได้หอด ปลา ปลานิลได้หอดกุ้ง
นี่จ้ะนี่
ได้หอดปลาซิว
อ้วนด้วยอ้วน
โอ้ยหัวกบสิลูกปุ่นล่ะตัวบักใหญ่เลย หัวกบ อืมโอเขตนา อืมได้หอดกุ้ง <laughs>
ปลาซิว
เอ้ยหอด
อู้อันนี้ว่ามันไข่ได้ไหน ขี่ล้วนๆเลยค่ะ เก็บแล้วไปมันสิไปสอนมาให้อีก
ใส่ลูก
มันสิไปเอาอีก
อันนี้จะไปงากับแม่
เพียเพียเพียนี่ก็บ่หยิบเอา เอา เอาตกแล้ว
น้ำละลายก็เอาหมูมาส่วน
เอาเอา นี่ นี่ หัวกบหน่อย
จะไป
มากินน้ำตูมน้ำนี่พี่ กินบอก
ครับแต่พอได้ได้หมกอยู่ พอได้ปน
ว่าได้แกงใส่อันโอ้ยโอ้ยเหยียบหอยแล้วลูก
ได้ปนวางหอยแล้วลวก
ใส่อัน
หอยนา
น้ำไม่ส่ง ขวดนึง
นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มา เป็นกำลังแรงใจนะครับเข้ามาเยี่ยมมาชม
แม่บอกว่าจะมาหาอีพีแม่
หาอะไรนะ
แม่บอกว่าจะมา
พอได้พอได้ปนนะครับพอได้เกียงใส่น้ำไม้สม <laughs> เออครับพุนมาหาหลายรอบแล้วนะครับเจ้าของเพิ่งมาครับได้ซ้ำนี้แหละนะนะครับ สวัสดีครับ
เอาเล่นเจอเจอหาแม่